ฝรั่งออกมาจนได้ฟ้อนใส่นะครับเพิ่นประทับใจในการมาเที่ยวครั้งนี้นะครับโอ้โห เบิ่งครับ นั่นแหละคือความสุขของนักท่องเที่ยวที่ได้มาเที่ยวเมืองไทยครับ ยกมือกันใหญ่เลยนะครับพี่น้องสับลาบซ้อนรอนเลยนะครับ เยอะจริงนะครับ โอ้โห วันนี้เยอะจริงครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง FC บ่าวกิแหล่ง Channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้บ่าวกิแหล่งก็อยู่ที่ท่าเรือไอคอนสยามนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่มาอัปเดตนักท่องเที่ยว ให้พี่ๆได้รับชมนะครับคลิปวิดีโอนี้ถ่ายทำเมื่อวันที่2สิงหาคม 2567 นะครับมื้อนี้ก็ตรงกับวันศุกร์พอดีนะครับบ่าวกิแหล่งสิมาอัปเดตนักท่องเที่ยวให้พี่ๆได้รับชมว่าวันนี้นักท่องเที่ยวจะ ดูคึกครื้นม่วนซื่นบ่นะครับหลังจากที่ไปล่องเรือดินเนอร์มานะครับว่าคนไทยสิบริการดีเหมือนเดิมบ่นักท่องเที่ยวสิประทับใจบ่นะครับพี่น้องลำที่อัปเดตนี่คือเรือสมายริเวอร์ไซด์นะครับพี่น้องผู้โดยสาร360คนเป็นเรือดินเนอร์ที่ว่าพานักท่องเที่ยวไป ดินเนอร์นะครับพี่น้องไปชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยากินอาหารบนเรือนะครับใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงนะครับเพิ่นก็ไปตั้งแต่ทุ่มหนึ่งตอนนี้ก็3 ทุ่มพอดีพอดีนะครับพี่น้อง ได้เวลา3 ทุ่มก็พาลูกค้ากลับลูกทัวร์กลับนะครับ ว้าว วันนี้ว่าจะคึกคักมากๆไหมนะครับเบิ่งนักท่องเที่ยวนะครับที่ว่ามาเห็นนะครับความอลังการของเรือก็อยากถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปกันแซวสะเลยนะครับพี่น้องเบิ่ง นี่คือ สมายริเวอร์ไซด์นะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ คนเต็มเรือเลยนะครับพี่น้องแต่ละวันนะครับสำหรับสมายริเวอร์ไซด์นะครับ บริการดีเป็นพิเศษนะครับพี่ๆเอ้ยนะครับ นักท่องเที่ยวครับพี่น้องบอกแรงสังเกตว่า มีชาวเวียดนามเยอะนะครับในลำนี้ว่าวันนี้จะ
เรือไอคอนสยาม
สิฟ้อนให้เบิ่งบ่สิคึกคักบ่นะครับพี่น้องมองขึ้นไปข้างบนนั่นคือเรือ
女士们、先生们，
อารังค่าคูดนะครับกำลังจะ
现在将滑流水停靠暹罗天地码头。
ลงเหมือนกันนะครับพี่น้องกำลังพาลูกค้าลงเรือนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับมาก็อยากถ่ายรูปคู่กับเรือ Smile Riverside นะครับเบิ่ง ยืนดู ตัวกันเลยนะครับพี่น้อง
请你们检查好
เต็มเลยแล้วครับพี่น้องหลายคนก็มาเบิ่งนะครับเบิ่ง ยืนคอยเบิ่งจอบของคอมองอยู่นะครับเพื่อจะเห็น ลูกค้า Smile Riverside นะครับว่าจะ สนุกสนานกันบ่นะครับสำหรับวันนี้นะครับเบิ่ง แต่นะครับพี่น้อง เพิ่นก็สิปล่อยลูกเรือขึ้นมาแล้วนะครับ บ่แม่นลูกเรือครับผู้โดยสารขึ้นมาแล้วนะครับผู้ที่จะไปเที่ยวนั่นแหละครับ เต็มเลยครับพี่น้องเรือลำนี้มีความทันสมัยมากๆนะครับ ประกอบไฟ LED ทั่วทั้งลำเรือนะครับสิ่งสำคัญนะครับพี่น้องคนไทยไม่เคยมองข้ามจริงๆนะครับพี่น้องมีทั้งกุ๊กนะครับ มีทั้งเชฟนะครับพี่น้องพนักงานบนเรือเกือบแทบทุกคนเลยนะครับที่จะมา ยกมือไหว้นักท่องเที่ยวแบบนี้นะครับพี่น้องโอ้ยนะครับนี่แหละ สิ่งที่เพื่อนบอกเคยมองข้ามนะครับทำให้ไทยมาก็ติดใจใน เรือ Smile Riverside ไปแล้วตอนนี้นะครับ ว้าวตรงนั้นมาเป็นทีมมาเป็นทีมนะครับเพิ่นใส่สุดทีเดียวกันบนลำเรือนะครับ เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่ พนักงาน2 4 6 8 11 คนนะครับออกมาต้อนรับแบบนี้นะครับพี่น้องหรือว่าออกมาส่งลูกค้านะครับ โอ้ยนะครับพี่น้องลำนี้ไม่เคยมองข้ามสิ่งเล็กๆแบบนี้จริงๆนะครับ หลายคนขึ้นไปนะครับหัวหน้าแถวขึ้นก่อนนะครับถือทุ่งไปแล้วตรงนั้นนะครับผม แต่ว่าเพลงนะครับพี่น้องเพลงเดิมเพลงประจำเรือเพิ่นนะครับเป็นเพลงแบบนี้ครับ สำหรับ Smile Riverside นะครับ ทุกคนออกมาโดยความประทับใจและม่วนซื่นนะครับโอ้ย ใครที่มาเที่ยวเมืองไทยก็อย่าลืมเด้อนะครับพี่น้องเรือลำนี้นะครับมาเที่ยวกันได้มาชมกันได้นะครับ แต่ก็เรือลำอื่นๆก็มาได้เหมือนกันนะครับพี่น้องแต่ว่าลำนี้คึกคักจริงๆนะครับ โอ้โห เปิดเพลง แบบดูคึกคักมากๆนะครับพี่น้องเบิ่ง โอ้ แต่นะครับพี่น้องขึ้นไปแล้วนะครับก็ยังโบกมือต้อนรับ ลูกค้าอยู่ทั้งนั้นนะครับ สำหรับหัวหน้าทีมหัวหน้าแถวนะครับ ถือธงนะครับเยอะจริงนะครับพี่น้องน่าจะมาหลายทีมงานนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยว300กว่าคนนะครับแต่ว่าเพิ่น ก็ในความที่ว่าเป็นระเบียบนะครับคอยให้ออกมาทีละคน2คนนะครับ ออกมาไม่เยอะนะครับ
One, two, 1, 2, 3, let's go.
This is reservation.
No, no.
What? No, no.
ไม่รู้
ما بيفهم شيء هذا.
ไม่รู้ <laughs> Hello, hello. Where are you from?
Like, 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 like.
<laughs> นี่นะครับพี่น้องก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับเด็กเพิ่นมาหยอกนะครับ เพิ่นก็คงมีความสุขนะครับกดไลค์ให้รัวๆเพิ่นว่านะครับ บ่ได้กระทักบ่ค่อยเก่งหรอกนะครับพี่น้องโอ้นี่แหละ เราเรียนบ่เรียนมานะครับ เบิ่งครับพี่ๆขึ้นไปแล้วนะครับสุดนี่ใส่ชุดแดงเต็มเลยนะครับ ชุดแดงเนี่ยครับพี่น้องนี่คือชาวเวียดนามนะครับตอนลงบอกคือแหล่งในหินเพิ่นพูดคุยกันนะครับ พนักงานบอกไว้เลยนะครับพี่น้อง นอบน้อมถ่อมตนจริงๆนะครับบริการดีจริงๆนะครับเมื่อ ฝรั่งออกมาจนได้พรใส่นะครับเพิ่นประทับใจในการมาเที่ยวครั้งนี้นะครับโอ้โห เบิ่งครับ นั่นแหละคือความสุขของนักท่องเที่ยวที่ได้มาเที่ยวเมืองไทยครับ ยกมือกันใหญ่เลยนะครับพี่น้องสับลาบซ้อนรอนเลยนะครับ เยอะจริงนะครับ โอ้โห วันนี้เยอะจริงครับ
I want thank you. DJ Cat James Remix. Good night.
One, two, one, two, three, let's go.
บางคนก็ยังรอเพื่อนอยู่นะครับพี่น้องเพื่อนลงยังไม่หมดนะครับ ยังเต็มอยู่เลย หลายคนกำลังไหลขึ้นน้ำแล้วนะครับตอนนี้ เรือขึ้นเรือลงนะครับพี่น้องใช้เวลาประมาณนะครับตอนที่เพิ่นพาลูกค้า ลงนะครับก็ประมาณ10 นาทีนะครับ เต็มหมดเลยนะครับ ชาวเวียดนามนะครับพี่น้องเพิ่นมีความสุขข้างนั้นโอ้ยตบมือกันใหญ่เลย สุดยอดจริงๆครับ ไปแล้วไปแล้วนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับนักท่องเที่ยวไปเบิดแล้วบ่าวขี้แหล่งก็จะพาพี่ๆนะครับ มารับชมซ้ำนี้นะครับถ้าชื่นชอบในคลิปวิดีโอบ่าวขี้แหล่งก็อย่าลืมนะครับพี่น้องกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวขี้แหล่งทำคลิปต่อไปสำคัญนะครับพี่น้องสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้นะครับสนับสนุนบ่าวขี้แหล่งโดยการกดแชร์ออกไป ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ